ยกฐานะอบตเป็นเทศบาล ต่อไปเรียกอะไรเรียกตัวเองว่าอะไร นายกเทศมนตรีเลยเหรอ โอ้โหใหญ่โตเลย ใหญ่โตใหญ่โต โอเค วันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วว่ายินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนา บทบาทท้องถิ่นไทยกับการกระจายอำนาจเพื่อการไปต่ออย่างยั่งยืนในวันนี้ผมถือว่า สิ่งที่กำหนดไว้วันนี้ ที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นั้นนั่นคือความสำคัญของการบริหารราชการแผ่นดินของเรา นะครับว่าทำยังไงจะเดินไปข้างหน้าให้ได้นะครับเพื่อประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการ เปิดโครงการที่สำคัญ ผมถือว่าอาจจะสำคัญที่สุดสำหรับต้นๆเลยซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญเสมอมานะครับขอขอบคุณผู้บริหารอบต.ทั่วประเทศทุกท่านที่ได้ช่วยกันดูแลประชาชนเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่นะจะมีปัญหาอีกมากมายเราผ่านปัญหามาด้วยกันสำคัญที่สุดคือปัญหาโควิด -19 นะครับหลายคนก็อย่าลืมตรงนี้ เพราะเป็นฝีมือของผู้เราทุกคนเราต้องเข้าให้ถึงการบริการภาครัฐนี่คือสิ่งที่มันตกไปข้อหนึ่ง นะที่ตกไปมากพอควรการเข้าถึงการบริการภาครัฐการเข้าถึงนโยบายของรัฐสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องไม่งั้นมันไม่เกิดหรอก นะเราใช้เวลาหลายปีเต็มทีในการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานทั้งในส่วนกายภาพถนนรถไฟฟ้าอะไรแล้วแต่นะสนามบินท่าเรือ นั่นคือโครงสร้างกายภาพพื้นฐาน ต่อไปในเรื่องโครงสร้างทางด้านดิจิทัล วันนี้ในภาพที่เห็นแล้วทุกคนใช้โทรศัพท์ได้อะไรได้ e-wallet การจ่ายเงินเบิกเงินเป็นหมดเดี๋ยวนี้ ใช้เวลานานพอสมควรตั้งแต่แรกเริ่มในการทำหลายปีที่ผ่านมาต้องมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลเหมือนกันนะครับจากนั้นก็มีการจัดทำแพลตฟอร์มทางโครงสร้างต่างมาเพื่อให้คนได้เข้าถึงใช้ประโยชน์วันนี้ ใช้ได้แล้วนะครับก็จะพัฒนาต่อไปอีกนะครับตามลำดับให้ทันสมัยและก็ปลอดภัยด้วย ผมไม่ได้พูดเอาใจท่านแต่ผมคิดดูว่าบ้านเมืองของเราหรือประเทศของเราเนี่ยทุกคนมีบ้านมีช่องท่านต้องทำบ้านแห่งแรกเริ่มจากฐานรากของบ้านท่านใช่ไหมครับ ท่านมีพื้นมีเสา มีอะไรขึ้นมาจนกระทั่งถึงหลังคา นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือท่านคือผู้ที่จะทำรายได้ให้กับประเทศโดย ในเรื่องของท้องถิ่นพื้นที่เราช่วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะมันก็จะแข็งแรงไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเครือข่ายความร่วมมือตรงนี้นะครับถ้าเราทำอะไรที่มันซ้ำซ้อนกันมากเกินไป ปริมาณมันมากเกินไปมันก็ไม่ต้องแต่ในเรื่องของ demand และ supply มันต้องแลกเปลี่ยนกันบ้างไหมมันต้องเชื่อมโยงบ้างไหมไอ้นี่ทำตรงนี้ไอ้นี่ทำตรงนั้นไอ้นี่คือ ผลิตไอ้นี่คือทำเรื่องแปรรูปไอ้นี่ทำเรื่องการตลาดภายในแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศมันต้องคิดในบริบทใหญ่อย่างนี้นะครับเพราะประเทศเราไม่ใช่เล็กๆถ้าพูดถึงขนาดประเทศเราก็ไม่ใช่เล็กเป็นประเทศที่มีขนาดพื้นที่กลางๆ 500,000 กว่าตารางกิโลเมตรใช่ไหม ไม่เล็กนะครับแต่เรามีคน70 ล้านคน อยู่คาดว่าจะลงนามแล้วประกาศในราชกิจจาในสัปดาห์ หน้า ไม่ได้หาเสียงไม่หาเสียงเพราะว่านี่คือทำมานานแล้วแล้วก็ทำให้ได้ในช่วงนี้มันบังเอิญมาช่วงนี้พอดีนะ ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดไม่ฟังเราฟังรอฟังตอนนี้ อันที่สอง อะไรเอ่ย ยกฐานะอบตเป็นเทศบาล ในรัฐบาลกำลังทำร่างประมวลกฎหมายท้องถิ่นให้อบตยกฐานะเป็นเทศบาลตามหลักการปกครองท้องถิ่นตามสากล ใช่ไหมต่อไปเรียกอะไรเรียกตัวเองว่าอะไร อบต นายกเทศมนตรีเหรอ โอ้โหใหญ่โตเลย ใหญ่โตใหญ่โต โอเค